คนวันนี้เรามีอะไรจะมาแนะนำเซรั่มสำหรับนักเรียนนักศึกษา ตัวนี้เลยนิสิตเซรั่ม เซรั่มเกลือหิมาลายัน ไม่มีสารอันตราย ไม่มีพาราเบน น้ำหอม แอลกอฮอล์และน้ำมันเลยนะทุกคน สามารถใช้ก่อนนอนได้ ตื่นมาน่าจะนุ่มเนียนเด้งมาก สิวหดลดลง สิวอักเสบจะยุบ จุดด่างดำจางลงอย่างเห็นได้ชัดใช้ได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอนเลยนะคะทุกคน ผิวหน้าจะขาวใสขึ้น ชุ่มชื้น ทำให้รูขุมขนกระชับ ให้หน้าแวววาว ทั้งยังปกป้องผิวหน้าจากฝุ่น PM 2.5 ได้อีกด้วย
Just like.